เขมรรับไม่ได้ เมื่อเห็นแผนที่ประเทศไทยยุครห้าที่มีนครวัดเป็นของประเทศไทย กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ เขมรรับไม่ได้เมื่อมีชาวเน็ตออกมาโพสต์รูปแผนที่ประเทศไทยในสมัยรัชกาลที่ ห้า เป็นแผนที่ประเทศไทยในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว แผนที่นี้เป็นแผนที่ที่ประเทศไทยยังไม่เสียดินแดนให้กับฝรั่งเศส โดยภายในขอบเขตของแผนที่ได้มีสิ่งปลูกสร้างโบราณสถานของประเทศกัมพูชาในปัจจุบันนี้ โดยในตอนนั้นอยู่ในเขตแดนของประเทศไทย ซึ่งสิ่งที่ทำให้ชาวกัมพูชารับไม่ได้ที่สุด นั่นก็คือสัญลักษณ์ของประเทศกัมพูชาในปัจจุบัน ก็คือนครวัดนั่นเอง ที่เป็นสิ่งที่เชิดหน้าชูตาของชาวกัมพูชา แอดก็ไม่อยากจะคิดเหมือนกันนะครับว่าถ้าตอนนั้นประเทศไทยไม่เสียดินแดนส่วนนี้ให้กับฝรั่งเศส ชาวกัมพูชาจะใช้หลักฐานอะไร มาอ้างในวัฒนธรรมของประเทศอื่น โดยชาวกัมพูชาต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย บ้างก็บอกว่าประเทศไทยเป็นโจร ประเทศไทยขโมยนครวัดไปจากกัมพูชาก่อน และตอนนี้มันสมควรกลับมาหาเจ้าของที่แท้จริงของมัน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าประเทศไทยเป็นแค่ชาติพันธุ์เล็กๆ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีน แล้วมาทำการบุกรุกอาณาจักรเขมรที่ยิ่งใหญ่ และความคิดเห็นของคนไทยบางคนก็บอกว่า ถ้าตอนนี้นครวัดอยู่ในอาณาเขตของประเทศไทย สภาพนครวัดคงไม่เสื่อมโทรมได้ขนาดนี้ โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง ความคิดเห็นแรกนะครับเป็นของชาวกัมพูชาได้บอกว่า คุณแน่ใจหรือว่าแผนที่นี้มาจากนักประวัติศาสตร์เอเชียที่ถูกต้อง โดยนักประวัติศาสตร์เอเชียทั้งหมด รวมถึงนักประวัติศาสตร์ที่ถูกต้องของประเทศคุณ ได้รับการเห็นด้วยว่าส่วนใหญ่ของดินแดนไทยในปัจจุบัน เคยเป็นอาณาจักรของเขมร คุณสามารถทำการวิจัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับหัวข้อนี้ได้ด้วยตนเอง แล้วก็มีคนมาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า ประเทศคุณไม่ได้สอนหรอ ประวัติศาสตร์ สี่ร้อย ปีของคุณ หรือมันอัปยศเกินกว่าจะสอน เป็นทาสมาโดยตลอด แล้วก็มีคนมาตอบเสริมอีกนะครับว่า นี่คือแผนที่ของสยาม มีสนธิสัญญาระหว่างฝรั่งเศสและชาวสยาม ที่แสดงถึงสยามและการกล่าวถึงอาณาเขตของตนเอง ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชานะครับ กล่าวว่า แผนที่นี้ปลอมโดยประเทศไทย ความเป็นจริงคนไทยเป็นแค่ชาติพันธุ์จากส่วนหนึ่งของประเทศจีน แล้วทำการบุกรุกอาณาจักรเขมร ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า นครวัดเป็นของสยามในเวลานั้น มันเป็นความจริงที่รับไม่ได้สำหรับกัมพูชา แล้วก็มีเม้นต์ของชาวกัมพูชามาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า ระวังด้วยนะชาวเขมร ประเทศไทยเป็นโจร แล้วก็มีคอมเมนต์ชาวกัมพูชามาตอบเสริมอีกนะครับว่า เพราะในเวลานั้นประเทศของคุณบุกรุกอาณาเขตของกัมพูชา ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชานะครับ กล่าวว่า แสดงให้โลกรู้ว่าสยามเป็นโจรปล้นดินแดนของเขมรและมาเลเซีย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า คนเขมรยังไม่รู้ตัวว่าตนเองโดนคำสาป แม้แต่นายแตงหวานฆ่ากษัตริย์ชัยวรมันยังอยู่กันไม่ได้ ต้องอพยพลงมา และทุกวันนี้คนเขมรก็ได้รับผล โดยคำสาปนครวัดขอให้ผู้ครอบครองเข่นฆ่ากันเองชั่วลูกชั่วหลาน เห็นได้ชัดคือเขมรแดงฆ่าคนกัมพูชาตายไปเป็นล้าน และขอให้ไม่มีความเจริญ ซึ่งเห็นได้ว่ากัมพูชารั้งท้ายอาเซียนและของโลก ขอให้ไม่มีที่พึ่ง ต้องเป็นข้าทาสของชาวสยามและชนชาติอื่นสืบกาลนาน ก็เห็นเห็นกันอยู่ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ถ้านครวัดยังเป็นของไทย คงไม่เสื่อมโทรมได้ขนาดนี้ เหมือนเขาพระวิหารที่ได้ไปก็ดูแลไม่ได้ แล้วก็มีคนมาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า กิ้งก่าได้ทองก็แบบนี้ ไม่เห็นค่า อยากได้อย่างเดียว แล้วก็มีคอมเมนต์ชาวกัมพูชานะครับ มาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์นี้ว่า คนไทยโหยหาประวัติศาสตร์ และไม่มีนักโบราณคดีคนไหนที่รู้จักประวัติศาสตร์ของไทยนอกจากคนไทยเอง พวกเขาใฝ่ฝันที่จะไม่ยอมรับความจริง ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชานะครับ กล่าวว่า แผนที่นี้สยามสร้างเอง และสยามยอมรับไม่ใช่โลกที่ยอมรับ ภูมิใจไหมสยาม อายบ้างไหม ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า คุณคงลืมไปว่าก่อนที่จะมีขอม พื้นที่เดิมของคุณที่แอบอ้างสิทธิ์ มันเคยเป็นของชนชาติมอญมาก่อน และปัจจุบันชาวมอญจำนวนมาก ได้หลอมรวมกลายเป็นคนไทย ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชานะครับ กล่าวว่า ขอบคุณสยามที่เตือนสติว่า สยามเป็นโจรที่ขโมยดินแดนและวัฒนธรรมของเขมรไปจนเกือบพัง และก็มีเม้นต์มาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า เป็นตัวเขมรเองต่างหาก ลืมเรื่องฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของเขมรแดงแล้วหรอ เขมรทำเขมร เขมรฆ่าเขมร ไม่มีใครทำเขมร เขมรทำกันเอง ต่อมาภายใต้การปกครองของฮุนเซน แล้วชาวเขมรได้อะไร นอกจากตัวและตระกูลของฮุนเซน ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชานะครับ กล่าวว่า เมื่อปี หนึ่งพันหกร้อย สยามบุกกัมพูชา ติดตราประทับกัมพูชา และกัมพูชาเป็นประเทศที่แข็งแกร่งที่สุด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า คนไทยไม่ต้องแปลกใจหรอกที่คนเขมรไม่รู้ว่าพวกเขาเคยตกเป็นเมืองขึ้นของสยาม เพราะประวัติศาสตร์ไม่เคยเขียนไว้ คงอายละมั้ง ลูกหลานของชาวเขมรไม่เคยมีใครรู้หรอก ให้พวกเขาภูมิใจในตัวเองต่อไป แต่รัฐบาลและกษัตริย์เขมรรู้ดี ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ทาสเขมรหลักฐานอยู่ที่อังกอร์วัด รบกับสยามไม่เคยชนะ ตอนนี้ก็อ่อนแอ ได้เป็นแค่แรงงานราคาถูก เขมรเก่งอยู่เรื่องเดียว คือปากเก่ง ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่า รักประเทศไทยมาก เพราะประเทศไทยไม่เคยเป็นอาณานิคมของชาติอื่น นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ โดยเม้นต์ส่วนใหญ่ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ ต่างก็บอกว่า แผนที่ที่เอามาแสดงเป็นแผนที่จอมปลอมของประเทศไทย ที่มีแต่ในประเทศไทยแต่ทั่วโลกไม่ยอมรับ หรือชาวกัมพูชาบางคนก็บอกว่า ประเทศไทยได้ดินแดนของกัมพูชาไป เพราะคนไทยเป็นโจรมาปล้นดินแดนของกัมพูชา แต่ด้านคนไทยเองนะครับ ก็เสียดายนครวัดที่ไปเป็นของกัมพูชา และถ้าเป็นของประเทศไทยในตอนนี้ คงได้รับการบูรณะมากกว่านี้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่แอดนำมาสะท้อนให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ